เรื่องของโซลาร์เซลล์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็นโยบายที่เพิ่งประกาศออกมาไม่กี่วันก่อนหน้านี้ของทางสหรัฐอเมริกาในการที่จะยกเว้น ภาษีเรื่องของโซลาร์ให้กับสินค้าที่มาจากหลายประเทศหนึ่งในจำนวนนั้นมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วย รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกับคุณยูในช่วง Business World นะครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐมีการไต่สวนเรื่องของการทุ่มตลาดแผงโซลาร์เซลล์จาก 4 ประเทศอาเซียนรวมไปถึงประเทศไทยด้วย ถึงแม้ว่าการไต่สวนจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ แต่ว่าการประกาศล่าสุดของประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการงดเว้นภาษีแบบนี้ให้ถึง 2 ปีเลยทีเดียวค่ะ นโยบายพลังงานสะอาดเพื่อที่จะต่อสู้กับโลกร้อน ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเพราะว่าเขาได้พูดหาเสียงเอาไว้ก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดี และหนึ่งในนั้นในการผลักดันนโยบายพลังงานสะอาดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ รัฐบาลสหรัฐมีการตั้งเป้าลดก๊าซเรือนกระจกนะคะร้อยละ 50 ถึงร้อยละ 52 ภายในปี 2030 รวมไปถึงมีการตั้งเป้าให้การผลิตไฟฟ้าในสหรัฐ ปราศจากการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี 2035 ด้วย ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานะคะเขานำเข้าแผงวงจรเพื่อผลิตพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละจากประเทศจีนจำนวนมากเลยค่ะ แต่ว่า 2 ประเทศนี้มีสงครามทางการค้าทำให้สหรัฐใช้มาตรการด้านภาษีกับจีน แล้วก็ห้ามนำเข้าสินค้าจากบริษัทโซลาร์เซลล์จากจีนหลายแห่ง ระบุว่าบริษัทดังกล่าวมีการใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรม ทีนี้ก็เลยทำให้สหรัฐต้องหันมานำเข้าแผงโซลาร์เซลล์นะคะจาก 4 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็กัมพูชา เวียดนาม แล้วก็มาเลเซียด้วย คุณผู้ชมลองไปดูสัดส่วนกันนะคะ ว่าทำให้สัดส่วนการนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์จาก 4 ประเทศในอาเซียนเนี่ยมีสัดส่วนถึง50%ของตลาดสหรัฐ แล้วก็มีสัดส่วนถึง80%ของการนำเข้าด้วย การนำเข้าสูงมากแบบนี้นะคะทำให้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเดินหน้า สอบสวนการนำเข้าแผงโซลาร์จาก 4 ประเทศ ว่าเอ๊ะมีการทุ่มตลาดหรือไม่ ซึ่งทางสหรัฐสงสัยว่าจีนอาจจะใช้ 4 ประเทศในอาเซียนรวมถึงประเทศไทย เป็นฐานการผลิตในการส่งออกนะคะ แล้วก็หนีภาษีด้วย ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐก็เริ่มไต่สวนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างการสอบสวนโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐก็ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ บอกว่าระงับการเก็บภาษีศุลกากรป้องกันการหลบเลี่ยงภาษีสำหรับสินค้ากลุ่มแผงโซลาร์เซลล์จาก 4 ประเทศ ก็คือไทยกัมพูชาเวียดนามและมาเลเซีย งดเว้นเป็นระยะเวลา 2 ปี ซึ่งทางโจไบเดนก็ใช้อำนาจตามกฎหมายการผลิตเพื่อการป้องกันและกระตุ้นการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ของสหรัฐและพลังงานสะอาดทุกรูปแบบ หรือว่ากฎหมาย DPA เพื่ออนุญาตให้กระทรวงพลังงานของสหรัฐนะคะสามารถที่จะเร่งรัดการผลิตชิ้นส่วนแผงโซลาร์ในประเทศให้สามารถขยายกำลังการผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงาน ถึงแม้ว่าการไต่สวนของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐตอนนี้จะยังไม่ได้ข้อสรุป แล้วก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ ตามที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเคยให้ข้อมูลไว้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ว่าจะใช้ระยะเวลา 150 วัน หรือประมาณต้นเดือนสิงหาคม จะได้ข้อสรุป ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้ขัดขวางกระบวนการไต่สวนของกระทรวงพาณิชย์ แต่จะมีการยกเว้นการเก็บภาษีให้กับผู้นำเข้าจาก 4 ประเทศเป็นระยะเวลา 2 ปี ซึ่งคำประกาศของประธานาธิบดีสหรัฐล่าสุด ก็เลยทำให้เกิดความคลางแคลงใจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมกับการทำงานของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐก่อนหน้านี้ ซึ่งหลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐสอบสวนว่ามีการล็อบบี้อย่างหนักในสหรัฐของอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ และสมาคมการค้าของสหรัฐที่ระบุว่าถ้าจะต้องเก็บภาษีจาก 4 ประเทศนะคะ ถือว่าเป็นภัยคุกคามอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์อาจจะส่งผลทำให้ผู้นำเข้าเหล่านี้ จะต้องเสียภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ถ้าเกิดว่าการไต่สวนเสร็จสิ้นค่ะ ถ้ากระบวนการไต่สวนของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐจบนะคะแล้วก็มีการต้องจ่ายภาษี 250% นั่นแปลว่าจะส่งผลกระทบต่อโครงการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในภาคครัวเรือนหลายร้อยโครงการ รวมไปถึงจะส่งผลกระทบต่อภาคแรงงานในอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ถึง 70,000 ตำแหน่งในสหรัฐเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ BUSINESSWORLD ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ